วันนี้มีสูตรเด็ดนะคะสำหรับน้ำใบย่านางที่ที่บ้านทำเองนะคะ แล้วก็ทานเองนะคะ แต่สูตรนี้นะคะไม่มีน้ำตาลนะก่อนอื่นเนาะเราต้องไปเด็ดใบย่านางกันก่อนนะคะ เอาแบบสดๆนะคะ สิบถึงสิบห้า ใบนะคะ แล้วตามด้วยใบเตยนะคะ ประมาณ สี่ ใบนะคะ เราจะมาล้างทำความสะอาดให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลิงนะคะก็จะเอามาปั่นนะคะ ก่อนที่จะปั่นเนี่ยเราจะต้องต้มน้ำใบเตยก่อนนะคะ พอหลังจากต้มน้ำใบเตยเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอให้มันเย็นเนาะ พอเย็นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาใบย่านางนะคะ มาตัดให้ใบเขาเล็กลงนะคะ แล้วก็เอาน้ำใบเตยที่ต้มไว้นะคะ เอามาปั่นนะคะ เสร็จแล้วก็เอามากรองเนาะ สำหรับบ้านใครเนี่ยที่ชอบหวานนะคะ แนะนำให้ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่น้ำผึ้งก็ได้นะคะ แต่สูตรที่บ้านเนี่ยบอกเลยว่าคุณสามีนะไม่ชอบหวานนะคะ แล้วก็สามารถทานสดแบบนั้นได้เลย บอกหอมมีกลิ่นหอมใบเตยนะคะ แล้วก็ได้สรรพคุณของใบย่านางเต็มๆนะคะ บอกเลยว่าสรรพคุณใบย่านางเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ สามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความ balance นะคะ ก็คือไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปนะคะ แล้วก็สามารถลดไข้ได้นะคะ รวมไปถึงอาการที่เป็นอักเสบในร่างกายนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้น้ำหกนิดนึงนะคะ ก็ต้องขอเปลี่ยนเปลี่ยนกองนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน เอ่อ เลอะเทอะไปนิดนึงเนาะ พอเราทำแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปเก็บในได้ในตู้เย็นนะคะ ไม่เกิน สาม วันนะคะ แต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ยให้รับประทานเลยนะคะ บอกเลยว่ามันจะอร่อยแล้วก็จะได้สารอาหารแบบเต็มๆนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ถ้าใครอยากทำหวานก็ให้ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ทานสดได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่ห่วงนะ ใครอยากทำก็ทำได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ